สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามารู้จักต้นไม้อยู่หัวไร่ปลายนาครับพี่น้องครับ ต้นนั้นก็คือต้นทิ้งท่อนครับ หรือว่าต้นถ่อนในภาษาอีสานเฮาครับ
บ้านเฮาฮ้องต้นถ่อน
ครับ เป็นคล้ายๆใบอัน
ใบมะรุมคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับแต่
กับใบขี้เหล็ก
ฟักก็คล้ายๆกระถินครับ
แต่ยอดก็กินได้เด้ยอดอ่อน
ครับผม
ดอกอ่อนกินได้เบิด นี่ที่เฮาถากไว้
จ้า
ส่วนใหญ่ก็ใช้เปลือกเด้อเอาไปเฮ็ดยาพี่น้อง
เป็นไม้โตเร็วและก็อายุยืนครับ ต้นข้างในจะเป็นไม้ที่ลำต้นที่แก่แล้วจะเป็นเปลือกสีแดงคล้ายๆต้น
งามเป็นเอกลักษณ์พี่น้องเพราะว่าลำต้นเพิ่นสิเป็นสีขาวๆโตนๆสิบ่คือไผเลย นี่ ส่วนใหญ่ก็ใช้แก่นแล้วก็เปลือก
ครับผม
ที่เอาไปเฮ็ดยา
แก่นนี่เป็นยาบำรุงกำลังครับพี่น้องครับ เป็นยาอายุวัฒนะครับ เปลือกต้นครับ ใส่ต้มร่วมกับหมักตูมครับ กับเป็นยาอายุวัฒนะครับ เปลือกต้นของเขานี่ครับ แกนใส่เป็นยาบำรุงกำลังครับ แกนข้างในของเขาครับเปลือกต้นใส่เป็นยาแก้กระใสครับ เป็นยากระใสครับ ช่วยทำให้เจริญอาหารครับ เป็นยาแก้หืดแก้ไอครับ พี่น้องเปลือกต้นของเขานี่ครับ ต้นท่อนครับ แล้วก็เป็นยาครับลมผายลมครับ พี่น้องครับ เปลือกต้นของเขาเด้อ ใส่ต้มน้ำดื่มครับ
เบิ่งลักษณะใบ
จ้า
ใบงามๆเด้ เป็นเอกลักษณ์เลยนี่เวลาต้นตายสิเป็นจั่งใดพี่ติ๊ก
เป็นทิ้งถ่อนครับ
กิ่งเวลากิ่งตายเพิ่นสิถิ่มง่าของเจ้าของเองเลย
จ้ะนี่นะครับทิมท่อนนี่สิครับ ทิ้งถ่อน
ก็เลยฮ้องทิ้งถ่อนหรือว่าบ้านเฮาฮ้องต้นถ่อน
ต้นท่อนครับนาคให้กกท่อนนะ <laughs> จ้า
มักตั้งเป็นชื่อบ้านชื่อนาเนาะ
จ้า
บ้านถ่อนจั่งซี้นี่มาเบิ่งดอกก่อนพี่น้อง เพราะว่ายามนี้มีดอกเด้ ดอกสวยขนาด
ครับ
นี่ลักษณะดอกเพิ่น
ผลของเขาก็คล้ายๆอันกระถินครับ
กฐิน พู้นล่ะงามๆต้นนี้
เปลือกต้นครับใส่กับรากมะตูมครับ เป็นยาแก้ท้องร่วงครับ เป็นยาแก้บิดแก้ถ่ายมูกถ่ายเป็นเลือดครับ พี่น้องครับ เปลือกต้นของเขาครับ แล้วก็ใส่เป็นยารักษาน้ำเหลืองเสียพร้อมครับ เปลือกต้นของเขานะครับสำคัญที่เปลือกต้นของเขาครับพี่น้องครับเป็นยาส่วนมากครับ มีแต่แก่นของเขาที่เป็นยาอายุวัฒนะครับ แต่ส่วนมากใส่เปลือกต้นของเขาเป็นยา แก้ไอแก้ไข้ครับ เป็นยาแก้ ท้องบิดท้องร่วงครับ เป็นยาช่วยครับ ช่วยผายลมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามารู้จักต้น ทิ้งถ่อนหรือว่าต้นทอนในภาษาอีสานในภาษานครพนมครับต้นทอนครับ ต้นทอนคือ ทอนคือทอนไม้ทอนสูงนี่สินะครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้หน่อยด้วยครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ